สวัสดีค่ะ พบกับ Doodi In England ค่ะ มากินไก่ย่างสมุนไพรแล้วก็ส้มตำหัวเทอร์นิปกันนั่งอยู่ในสวนค่ะ มาแซ่บนำกันจ้า ส้มตำหัวเทอร์นิปแกล้มกับไก่ย่างสมุนไพรหอมๆ เทครกจ้า ตำมาใหม่ๆ แซ่บๆ ไก่ย่างสมุนไพรจ้า ก่อนอื่นขอปีก ขอปีก หอมๆ น่องจ้ะน่อง กินน่อง หอมๆ เข้ากันกับส้มตำ หอมมาก แกล้มด้วยผักปลูกเอง ใบบัวบก แซ่บๆ เมนูนี่สุดยอด น้ำลายไหลนำบ่จ้า มาเด้อ ส้มตำก็แซ่บ ส้มตำหัวเทอร์นิปเด้อค่ะ บ่แม่นเส้นมะละกอ ฟินสุดๆ เลย ไก่ย่างสมุนไพร หอมมาก ใบกระเทียม บ่อยากหยุดเลย เมมโมรีโทรศัพท์ก็จะเต็ม ได้ออกมานั่งกินอยู่ในสวนแบบนี้แบบฟินมากเลย มื้อนี้อากาศดีค่ะ ทุกมื้อนี้จะฝนตก มื้อนี้อากาศดี ได้โอกาสมาย่างไก่ แล้วก็กินส้มตำอยู่ในสวนแบบฟินมากเลย มีความรู้สึกว่าได้กลับประเทศไทยเฮา เมืองไทยเฮาล่ะ นั่งไปกินแบบนี้ หน่วยความจำโทรศัพท์จะหมดแล้วค่ะ พี่น้องคะ สงสัยต้องได้ขอตัวลาไปก่อน กะไก่ก็เหลือส่ำนี้ เดี๋ยวเหลือไว้อ้ายคำหลายนำ ส้มตำก็เหลือนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวกินต่อหลังกล้องนะคะ เพราะว่าหน่วยความจำจะเต็มแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะดับก่อน กะขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Doodi In England ค่ะ ค่อยเจอกันใหม่วันหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย